นะคะ ทักทายแล้วก็สวัสดีด้วยค่ะน้องแกงส้ม
สวัสดีคร
ได้ยินัเสียงชัดไหมคะ
บสวัสดี ครับชาวลำพูนครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะแกงส้มคะ
ยินชัดเจนครับผม
ชัดเจนนะ โอ้โห เสียงใสมากๆเลยวันนี้นะ
<laughs>
คิวแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับเช้านี้
ใช่ครับวันนี้เป็นคิวแรกครับ
<laughs> เรียกว่ากระชากวิญญาณลุกขึ้นมาจากเตียงตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้
ผมลุกมาแต่เช้าแล้วครับเพื่อมาคุยกับทุกๆคนในวันนี้ครับ
ปกติเป็นคนตื่นเช้าไหมคะน้องแกงส้ม
ตื่นนะครับตื่นเช้าครับเพราะว่าเรามาออกกำลังกายตอนเช้าครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่3แล้วนะที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกัน
ใช่ครับ
กับ Funny FM นะคะ แกงส้มขาเพลงนี้ซิงเกิลล่าสุดมีชื่อว่า
เพลง I Love Your Smile ครับผม
I Love You Smile ที่มาที่ไปของ I Love You Smile และแกงส้มมีส่วนร่วมอะไรกับซิงเกิลล่าสุดนี้บ้างหรือไม่
ครับก็จริงๆที่มาของเพลงนี้เนี่ยคือผมเคยมีโอกาสแต่งเพลงนี้ไว้นะครับชื่อเพลง I Love Your Smile นี่แหละแต่ว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วทีนี้พอมาทำอัลบั้มเนี่ยผมก็เลยอยากเก็บชื่อเพลงนี้ไว้ก็เลยให้รบกวนพี่ๆโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาแต่งเพลงใหม่แต่ว่ายังใช้เพลง I Love ชื่อเพลงเป็นเพลง I Love Your Smile อยู่ครับผมก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ
คือแกงส้มเป็นคนแต่งเองด้วยใช่ไหมคะก่อนหน้านั้น
ใช่คือในตัวอันแรกเลยเนี่ยผมเป็นคนแต่งนานนานมากแล้วแต่ว่าพอมาทำอัลบั้มเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนั้นมันอาจจะฟังยากสักนิดนึงฮะก็เลยอยากแต่งใหม่ให้พี่ๆโปรดิวเซอร์เขาช่วยแต่งใหม่แต่ว่าใช้ชื่อเพลงเนี้ยยังคงไว้อยู่
ค่ะ เพลงนี้หลังจากที่ได้ฟังไปแล้วเนี่ยมันมีกลิ่นอายมันเหมือนกับว่ามีการผสมผสานกันป๊อปกับ R&B ใช่ไหมออกแนวๆไหนนะคะน้องแกงส้ม
จริงๆแนวนี้เนี่ยจะคือเพลงนี้จะ soft นิดนึงก็คือออกเป็น ป๊อป R&B แต่ว่า
อือฮึ
จะมีเราจะไม่หลุดคอนเซปต์ของการที่เราจะมีแรปเข้ามาเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างจะหวานผมเลยอยากจะให้มีแรปเข้ามาเพื่อดึงให้มันดูเท่มากขึ้นไม่งั้นว่าเพลงมันอาจจะมีแต่ mood เดียวอารมณ์เดียวอะไรเงี้ยครับก็เลยมีแรปเข้ามาเพื่อเสริมให้มันดูเท่ขึ้นบ้างอะไร
อ๋อเดี๋ยวมันจะหวานเลี่ยนจนเกินไปก็เลยต้องมีการตัดเลี่ยนออกซะอย่างนั้นใช่ไหมคะก็เลยมีแรปเข้ามา
ใช่ ครับ ใช่ครับผม
ตรงนี้นะแล้วก็เพลงนี้เดี๋ยวถามนิดนึงสิใช้เวลาในการอัดแล้วก็กว่าที่จะออกมาให้เราได้ฟังน่ะยากมากน้อยสักขนาดไหนเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือรักเธอ24ชั่วโมงแล้วก็เต็มใจใช่ไหมคะแล้วก็มาถึงเพลงนี้
ใช่ครับ
อ่ะฮะ ยากมากน้อยสักขนาดไหนจากแรกๆที่เราได้เริ่มมาทำงานตรงนี้
อ๋อคืออย่างตอนแรกๆที่อัด รักเธอ4ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะ ยากนิดนึงเพราะว่า หนึ่งเป็นการทำงานครั้งแรกๆแล้วก็เราต้องคิดอะไรเนี่ย create เนี่ยค่อนข้างจะแบบโหเยอะมากแล้วเหมือนกับว่าต้องแบบว่าคิดเยอะจริงๆเพราะว่ามันเป็นงานที่ใหม่ของสำหรับเราเรายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเทคนิคอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
พอมาถึงคนไหนโสดที่ร้องกับพี่โดมเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นแรปอันนี้จะเป็นเน้นความสนุกมากกว่าแล้วพอมาเต็มใจเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะยากเรื่องของเทคนิคการร้อง
ครับ
เพลงเต็มใจแต่ว่าเพลง I Love You Smile เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ ยากไหมตอนอัดไม่ได้ยากเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างจะต้องคือเรามันเป็นเพลงน่ารักน่ารักฟังสบายๆไงครับมันก็อยู่ที่ feel มากกว่าแต่ว่าตอนที่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก็คือการแต่งท่อนแรปเพราะว่าตอนที่ผมแต่งท่อนแรปเนี่ยผมพยายามจะเลือกคำที่มันแบบว่า ให้มันดูดิบๆนิดนึงอย่างที่บอกผมอยากให้มันขัดกับความหวานของเพลงก็เลยเลือกคำให้มันดูดิบนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
อือฮึ อืมเป็นเรื่องราวของความรักอะไรประมาณนี้ feel ความรักอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าไม่อยากให้หวานจนเกินไปไงใช่ไหมเดี๋ยวถามนิดนึงตรงนี้นี่มันเคยเหมือนกับน้องแกงส้มบ้างไหมจากเพลงเพลงนี้มันเหมือนกับประสบการณ์อะไรของน้องแกงส้มบ้างหรือเปล่าในเนื้อหาของเพลงนี้มีบ้างไหมคะ
นี่ครับผมคือถ้าในของเพลงเนี้ยคือทำครั้งแรกที่เขาเอา
มีไหม
demo ให้ผมฟังเนี่ยผมฟังแล้วผมรู้สึกว่ามันนอกคือในเพลงไม่มีคำว่าขอบคุณแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมมีความรู้สึกขอบคุณที่พอผมฟังเพลงนี้ครับผมื
อือฮึ อ ม
ก็ฟังแล้วผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ที่ผมแบบทำงานอยู่ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนจะเซ็งหรือว่ามีเรื่องที่มันแบบรู้สึกไม่สบายใจแค่ไหนแต่ว่าคือเราได้เจอกับแฟนเพลงได้เจอกับทุกๆคนที่เขามอบรอยยิ้มให้กับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบ มันมีพลังที่จะทำงานต่อไปครับผม
อืมเพราะว่าหลายๆคนบางทีฟังเพลงแล้วแบบเอ๊ะเป็นความรักของหนุ่มสาวหรือเปล่าหรือว่าฉันชอบเธอที่ตรงรอยยิ้มจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะเออนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองแกงส้มบอกว่าถ้าหากว่าเวลาที่เหนื่อยๆก็ได้รอยยิ้มจากแฟนคลับแล้วก็ทุกคนได้มาเป็นกำลังใจใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออเยี่ยมยอดเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่เพลงนี้ได้ออกมาแล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้าง
อ๋อคือต้องบอกว่าแฟนแฟนคลับแบบตอบกระแสตอบรับดีแบบเกินกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากๆครับ
อือฮึ
อย่างที่ ผมได้ข่าวมาคือปล่อยออกมาวันแรกๆก็ขึ้น top download ของทางไอจูนอะไรเงี้ยผม
อื มนะคะเหมือนกับยิ่งปลื้มอ่ะเหมือนเป็นเพลงที่น้องแกงส้มแต่งหรือว่าทำให้เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนน่ะประมาณเนี้ยใช่ปะ
คน ใช่ครับแล้วก็แบบ
อือฮึ
แล้วพอมีแบบอย่างแล้วตอนถ่าย MV ไงครับพอทุกคนว่าพอเราถ่าย
ค่ะ
MV ทุกคนก็ตื่นเต้นทุกคนก็อยากดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า นี่มันคงเป็นหนึ่งเพลงที่เขารอที่จะฟังที่จะเห็นภาพ MV ของเราด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ใช่พูดถึง MV น้องแกงส้มไม่ได้เล่นคนเดียวด้วยชื่อว่า I love you Smile แล้วก็ได้น้องสมายมาเล่นทำไมถึงจะต้องมีน้องสมายด้วยอะครับ
อย่างที่ผมบอกว่า เพลงนี้ผมเคยแต่งไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะคือมันอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วทีนี้
ค่ะ
ผมเคยพูดกับสมายเล่นๆว่าถ้าเกิด ผมเพลงนี้ได้อยู่ในอัลบั้มอะไรเงี้ยหรือว่ามีเพลงชื่อนี้ในอัลบั้มเนี่ยผมก็จะเอาน้องมาเล่นเป็นนางเอก
ค่ะ อ๋อ
แล้วพ อถึงเวลามันมีมาจริงๆเนี่ยครับผมก็เลยอยากได้ให้น้องเป็นนางเอกแล้วชื่อเพลงเนี่ย
อ่ะฮะ
I Love You Smile เนี่ยยังไงก็ต้องน้องเป็นนางเอกอะไรเงี้ยฮะก็เลยเอามาเป็นกิมมิคมาทำงานร่วมกันสักนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
อยากถามนิดนึงสมมติว่าเพลงแต่งออกมาแล้วนะคะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วตอนไหนอะไรยังไงที่เราได้มีการติดต่อไปถึงน้องสมายบอกว่าเอ้ยน้องสมายมาเล่น MV ให้พี่แกงส้มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใครเป็นคนติดต่อแล้วก็พอน้องสมายรับการติดต่อแล้วเขามีความรู้สึกยังไงบ้างเคยมีคนถามน้องสมายไหมน้องแกงส้ม
นี่ครับคือเราก็คุยน้องก็จะบอกคือจริงๆเขา ตอนที่คุยกันถึงเพลงนี้ว่าเพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้มเนี่ยก็พูดถึง MV เลยแล้วก็บอกว่านางเอกก็ต้องเป็นน้องสมายคือตั้งแต่ขั้นตอนการทำเพลงเสร็จแล้วเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
ค่ะ
พอบอกน้องว่าน้องจะได้เล่น MV น้องดีใจมาก
เหรอใครเพื่อติดต่อน้องแกงส้มเองหรือเปล่า
ใช่คือผมก็บอกกับน้องเลยว่าเนี่ยน้องว่าเนี่ยวันนี้คุยกันมาเขาบอกว่าสมายเนี่ยอาจจะได้มาเล่น MV I Love เป็นนางเอก MV I Love You Smile อะไรเงี้ยครับน้องก็ตื่นเต้นแล้วน้องก็รอวันที่จะได้มา
ค่ะ เอ้ยน่ารักเนาะเด็กๆอยู่เลยอ่ะน้องสมายเนาะแต่ว่าเห็นมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่าน้องสมายคือผอมลงด้วย
ใช่หนึ่งน้องผอมลงน้องเป็นสาวมากขึ้นแล้วก็
อือหือ
คือที่สำคัญน้องอ่ะได้มีการโชว์เต้นด้วยกับ MV นี้คือบางคนอาจจะไม่เห็นก็ไม่ค่อยได้เห็นน้องเต้น
ค่ะ
ว่าจริงจังอะไรก็ได้ MV นี้เนี่ยน้องโชว์เต้นเต็มที่เลยเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
MV น่ารักมากเลยถามถ่ายนิดหนึ่งว่าไปถ่ายที่ไหนยากหรือเปล่า
อ๋อ MV เหรอครับ MV ถ่ายที่ ตลาดรถไฟด้วยครับแล้วก็ มี ที่เขาเรียกว่าเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ครับผม
อืมเห็นบอกว่าใช้เวลานานมากเลยใช่ไหมคะตรงนี้
ก็ถามว่ายากไหมก็ยากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีหลาย sequence มีหลายเรื่องราวในแต่ละซีนอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะมีวุ่นวายกันสักนิดนึงครับเพราะว่าเขาก็อยากให้มันออกมาดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำงานสนุกมากครับ
ที่ถามบอกว่าน้องแกงส้มพูดพอดีเลยบอกว่ามันอาจจะมีวุ่นวายวุ่นวายนิดนึง นิดนึงไอ้วุ่นวายมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าไอ้เวลาเขินๆนะมีไหม <laughs> เพราะเห็นบางฉากบางตอนอ่ะคือมีการมองหน้ากันใช่ไหมอะไรประมาณนี้เออไหม
อะไรครับ มันเขินตั้ง
เขินไหมเขินไหม
แต่ซ้อมเต้นแล้วครับแล้ว
เหรอ
แต่ว่าอย่างผมเนี่ยพอไปถึงหน้าเซตจริงๆอะไรเงี้ยผมก็เฉยๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อือหือ
น้องอ่ะน้องจะยังเขินอยู่อะไรเงี้ยฮะน้องจะไม่ค่อยกล้าแบบมองตาผมอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ว่าบอกน้องว่าจะเขินอะไรเราเห็นมาตั้ง
<laughs>
บ้านเดอะสตาร์แล้วอะไรเงี้ยฮะ
ก็จะไม่เขินได้ยังไงมีการมองหน้ากันช้อนตากันนู่นนี่นั่นกันไง
เออฮะ
แล้วก็ถามว่ามันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าระหว่างแกงส้มกับน้องสมายอ่ะ
อ๋อไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันครับแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างเราสองคนเนี่ยมีไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันมากกว่า
อือหือแต่ดูไปดูมาพี่อู๋ว่าเหมือนกับพี่กับน้องมากกว่านะ
ใช่ครับ
น่ารักมากเลยน่ารักมากเลยแล้วก็จะได้เห็นน้องสมาย movement ในเรื่องของท่าเต้นต่างๆได้ดูเสื้อผ้าหน้าผมที่เปลี่ยนไปด้วยอ
ต้องครับ
c เซสซอรี่ต่างๆใครเป็นคนออกแบบในเรื่องของท่าเต้นแล้วก็ออกแบบในเรื่องของเครื่องแต่งกายทั้งหมดค่ะน้องแกงส้ม
ถ้าเป็นเรื่องท่าเต้นเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆ choreograph เขาชื่อพี่บอสครับเขาจะเป็นคอยคิดท่าเต้นให้กับศิลปินซึ่งเยอะมากๆพี่เขาเก่งมากๆแล้วก็ส่วนเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆทางทีมงานนี่แหละครับทางฝ่าย
อือหือ
costume ก็จะเลือกให้แต่ว่าเขาก็จะอิงจากความเป็นตัวเราเงี้ยว่าเราแบบว่าแต่งตัวสไตล์ไหนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับผม
อืมหลังจากที่ MV ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แฟนๆของทั้งน้องแกงส้มได้ดู MV แล้วก็แฟนคลับของ น้องสมายได้ดู MV แล้วมี feedback แล้วก็มีกระแสยังไงบ้างหรือเปล่า
คือตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าทุกคนยังไม่ได้ดูครับเพราะว่ายังไม่ on air ครับผม MV เพลงนี้จะ on air วันที่15มกราคมครับผม
15 มกราคมแต่อาจจะมีเห็นแวบๆแวบๆอยู่บ้างใช่ไหมประมาณนี้ใช่ป่ะ
เบื้องหลังเห็นเบื้องหลัง
เห็นเบื้องหลังเห็นเบื้องหลังใช่เห็นเบื้องหลังอยู่เห็นเบื้องหลังใช่ไหมบางส่วนบางตอนใช่ไหมคะตรงนั้นมีแฟนคลับเขาบอกอะไรไหมอยากจะเห็นอะไรที่มันมากกว่านี้มีป่ะ
โอ้ก็เขาก็อยากคือมันเห็นมันไม่เห็นเรื่องราวนะครับเขาก็อยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเขาที่หลายคนอยากเห็นว่าผมกับน้องสมายเนี่ยเล่น MV ครั้งแรกเนี่ยมันจะน่ารักขนาดไหนอะไรเงี้ย
เออต้องติดตามดูในตอนต่อไปวันที่15ใช่ไหมคะน้อง Kangsom ใช่ไหมแล้วก็นอกจากนี้ทั้งคู่จะมีคอนเสิร์ตร่วมกันไหม
ใช่ครับ คอนเสิร์ตเหรอครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ตนะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับยังไงต้องลองติดตามดูว่าถ้าสมมติว่ามีการเล่นคอนเสิร์ตจะมีน้องสมายไปแจมด้วยไหมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็รอติดตามดูแล้วกันครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับซิงเกิลล่าสุดของน้อง Kangsom Kangsom ขาวันพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ
ครับ
จะพาเด็กไปเที่ยวไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
วันเด็กแห่งชาติเหรอครับก็จริงๆพรุ่งนี้ก็คงทำงานนี่แหละครับแต่ว่าอันนี้ก็ได้มีกิจกรรมนะครับพาน้องๆนะครับเขาไปเล่นของเล่นกันที่สวนสนุกสวนสยามอะไรเงี้ยครับก็
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าวันเด็กเนี่ยก็นะครับผมก็ไม่ได้ไปงานวันเด็กมานานแล้วนะฮะก็อยากจะฝากถึงเด็กๆแล้วกันยังไงก็ไปเที่ยวเนี่ยก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับอย่าดื้ออย่าซนนะครับอยู่ในสายตาของพ่อคุณแม่แล้วกันนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นคำต้องบอกว่าเป็นสิ่งดีๆที่พี่ Kangsom ให้กับน้องๆเนื่องในงานวันเด็กในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะฮะ Kangsom ค่ะเวลาในนี้จริงๆก่อนที่เราจะหมดเวลาลงตรงนี้พี่อู๋อยากจะให้น้อง Kangsom ได้โชว์อะไรโชว์เพลงนิดนึงแล้วก็ฝากสิ่งดีๆให้กับแฟนๆของน้อง Kangsom สำหรับซิงเกิลล่าสุดนี้ค่ะ
ให้โชว์เหรอครับ
ให้ฝากอะไรก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยเสียงเพราะๆของน้อง
อ๋อ
Kangsom
ได้ครับถ้างั้นผมขอฝากนะครับเพลง I Love Your Smile นะครับตอนนี้เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกนะครับรวมไปถึงMV นะครับวันที่15มกราคมนะครับทุกคนจะได้พร้อมกันอย่างแน่นอนนะฮะ
ได้ดูทางช่องทางไหนบ้างคะ Kangsom คะ
ครั้งแรกนะครับที่รายการ Live at G นะครับผมก็ต่อจากนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับทาง
อือฮึ
www.youtube.com/exactchannel นะครับผม
ก็จะได้เห็นน้อง Kangsom แล้วก็น้องสมัยกันแบบเต็มๆนั่นเองนะคะอะไรจะฟังเสียงสดๆของน้อง Kangsom นิดนึงกับ I Love You Smile ค่ะ
ใช่ครับผม ครับแค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เธอลังเลร้าย